คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีจระเข้ซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานหลุนติ่งหมายเลข 11 ที่ตำบลว่านตันเมืองผิงตงนะคะกองการเกษตรเมืองผิงตงจึงได้มอบหมายให้ผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญเข้าไปช่วยจับจระเข้โดยใช้น่องไก่เป็นเหยื่อล่อซึ่งหลังจากใช้ความพยายามกว่า 3 ชั่วโมงก็สามารถจับจระเข้ได้สำเร็จจากการตรวจสอบพบว่าเป็นจระเข้ไคแมนที่มีลำตัวยาว 207 เซนติเมตรน้ำหนัก 54 กิโลกรัมผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าจระเข้ไคแมนเป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นเป็นจระเข้ขนาดกลางไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่ลำตัวยาวประมาณ 1.5-2.5 เมตรปัจจุบันนอกจากเกษตรกรนำเข้ามาเพาะเลี้ยงและขายเพื่อบริโภคแล้วก็ยังมีประชาชนเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยอย่างไรก็ตามกองการเกษตรเมืองผิงตงได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนหากพบร่องรอยของสัตว์ดุร้ายอยู่นอกพื้นที่ป่าให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อย่าพยายามจัดการด้วยตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน